สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่
ป่าในลึก
ในป่านะครับทุกคนในป่าลึกมากนะครับทุกคน
จักรวาลในลึกในจักรวาล
ลึกในจักรวาลนะครับ
เดี๋ยวนี้เจาะหลักก็เจ๊
ซึ่งตอนนี้ก็ผมน่ากลัวมาก
อยู่ในจรวดนะครับ
อยู่บนจรวด
จะเจาะวิ
นี่ก็เป็นต้นต้นยาง
ต้นมะพร้าวครับ
ต้นยางนะ มะ สับปะรดนะครับผมทุกคนซึ่งในป่านี้มันมี
มีมี
ม
มีแมีว
มี
มีแมวมีทุกอย่างนะครับทุกคนนะ ส่วนตัวนี้ก็ผม
ตอนนี้ก็เวลา
ไม่รู้จะทำยังไงนะ
เวลา
ดูครับทุกคนโอ้ หนูที่เป็น
มืดมาก
ต้นไม้ขาวๆนู่นมันเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับผมทุกคน
มืด มันมืดนะ
มันมืดจริงๆนะซึ่งตอนนี้ข้อผม จะถ่ายหน้าไม่ได้นะครับผมทุกคนผมน่ากลัวมากนะ
ต้นมะม่วงก็มี
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับผมทุกคน ใกล้ๆจะตีหนึ่งแล้วนะ ซึ่งว่าข้างบนเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ
มีเครื่องบิน
ทุกคนนะน่าจะเป็นยานอวกาศบน บนต้นไม้อะไรคืนนี้ผมต้องหนีก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันตก
นี่ก็เป็นแสง ดาวอังคารนะ
ใช่ใช่นี่ก็เป็นแสงดาวคานนะเดี๋ยวประมาณประมาณตีหนึ่งตีสองก็จะจะมีมนุษย์มนุษย์ต่างดาวลงมานะครับทุกคน จะมาลงช่วยผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็ผม อยู่ในป่า
โดนแกล้งอ่ะเป็นงอเป็นโดนแกล้ง
ใช่ แจ็คแปปโฮ โดนแกล้งนะ โอ้โหเป็นเป็นที่อะไรน่ากลัวมากนะครับผมสำหรับในคืนนี้นะ ดูดูดูฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นยางนะครับผมทุกคนนะจะมีต้นยางมี ต้นนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนแต่ฝั่งนู้นเราที่มองเห็นไกลๆนะจะเป็นจะเป็นต้นอะไรไม่รู้นะ
มะพร้าว มะพร้าว
ใหญ่มากนะครับทุกคน
อย่าใส่
โอ้โหน่ากลัวมากนะ
ต้นโพเอีย
ดูดูดูมันมีแสงอะไรครับทุกคนนะมีมีแสงอะไรไม่รู้นะสีเขียวๆนะนั่นจะเป็นพวกกระสืออะไรประมาณนี้
มีแมวด้วย
โอ้น่ากลัวมากนะ
แมวด้วย หมี
มัน
หมี
มันอธิบายไม่ ไม่ได้นะทุกคนนะ นู่นนู่นนู่นแสงนะ
มีแมวแมว
มันจะเป็นแสงอะไรที่ขาวๆนะ
แมว
กำลังเข้ามาอะไรไม่รู้
โอ้ย
โอ้ดูดู
อันนั่งก็จะเป็นปลาลึกนะครับทุกคน
โอ้ข้างหน้าจะเป็นป่าลึกมากนะซึ่ง ทีนี้ก็มันเป็นป่าอะไรไม่รู้นะป่าอะไรนะ
ปลาปลาปลา
ป่าช้า
ป่าช้านะทุกคนนะที่เขาจะขวางศพอะไรประมาณ
ไม่ใช่ปลาชาปลาปลาเร็ว
นะที่เขาจะ
ปลาต้มยำ
ทิ้ง ทิ้งศพอะไรประมาณนี้นะ
ศพ
คือ โอ้กลัวมากนะทุกคนนะดูดูนะมันเป็นแสงที่ส้มๆเขียวไข่
ก็น่ากลัวมากนะครับทุกคน
โอ้
น่ากลัว
น่ากลัวมากนะ
ไม่กลัว
ดูดูดิน ดินก็มันจะเป็นสีดำๆอะไรประมาณนี้นะเหมือนที่เผาอะไรสักอย่างนะที่นี่นะ ดูตรงนี้นะโอ้มันมีเศษขยงขยะที่ พวกที่เข้า
มาจะเท่า
มาประจนภัยนะมา ทำมามงมาม่าอะไรมามามาต้มมาม่าที่นี่นะ แล้วเราต้อง เดินไปต่อนะครับผม
มีแมวด้วยนะ
เพื่อเอาชีวิตรอดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะ
แมวป่านะครับ
นี่ก็จะเป็นแมวป่านะครับทุกคน ดูนะแมวป่านะทุกคนนะโอ้ ดูโอ้โหตามันสว่างสว่างมากทุกคนนะ ไม่รู้
สว่าง
สัตว์มันไปหากินอะไรต่างๆที่อยู่ในป่านั้นทุกคนนะ ก็สำหรับคืนนี้ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกทุกคนนะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เราจะทำคลิปใหม่ อี พี ต่อไปนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมทุกคนนะเพื่อ
Pada tidak.
เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับทุกนะครับทุกคน
Rumah ha.
ก็อย่างนึงก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะแจ้งคลิปใหม่ๆให้พวกเราได้ดูกัน
Ni putra lewat ke Pulang.
อี พี ต่อไปนะครับผมนะครับทุกคน
แข็ง
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
คือก็โอเค.